ตำรวจทางหลวง ร่วมกองบังคับการปราบปราม สกัดจับรถบรรทุกบุหรี่เถื่อน ตรวจยึดของกลางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คอตตอน เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันจับกุมนายปิยกุลอายุ สามสิบสาม ปี ได้ที่บริเวณหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงแปลงยาว ตำบลหนองแหน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนบุหรี่จากชายแดนเข้ามาสต็อกสินค้าไว้ในกรุงเทพและปริมณฑล ก่อนจะกระจายส่งต่อให้กับลูกค้าที่ได้สั่งซื้อไว้ โดยคนร้ายได้ใช้รถบรรทุก หก ล้อสีขาว หมายเลขทะเบียนจังหวัดสมุทรปราการ ที่เป็นบริษัทขนส่งเอกชน หลังรับแจ้งจากสายลับจึงทำการวางแผนดักซุ่ม เฝ้าสกัดจับรถบรรทุกคันดังกล่าว จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา พบรถบรรทุกคันดังกล่าวขับเข้ามาในเขตพื้นที่ตำรวจทางหลวงฉะเชิงเทรา เจ้าหน้าที่จึงไล่ติดตาม แสดงตัวและขอทำการตรวจค้น พบนายปิยกุลเป็นผู้ขับขี่ จากการตรวจค้นภายในรถ พบบุหรี่ที่ยังไม่ได้เสียภาษีจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด คอตตอน จึงควบคุมตัวนายปิยกุลพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยเบื้องต้นนายปิยกุลให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าตนเองเป็นพนักงานขนส่งของบริษัทเอกชน มีหน้าที่รับส่งสินค้าและพัสดุไปยังพื้นที่ต่างๆ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ขับรถไปรับสินค้าที่บริษัทหลายแห่งในพื้นที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว โดยมีพนักงานของบริษัทดังกล่าวเป็นผู้ขนสินค้าใส่รถบรรทุกจากนั้นตนจึงขับขี่รถบรรทุกคันดังกล่าวเพื่อที่จะไปส่งสินค้าในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้